ออกมาที่ทางด้านตั้มภูดลตั้มภูดลจี้ข้างในล็อกข้างในแต่ก็ถูกแย่งคืนกลับมาได้ที่ดนัยพับออกมาที่อัมจิรพงศ์
ไปไป
มาที่โอ้โหตั้มศักดาครับแม่จับบอลแรกไม่ดีอ้าวสาธิตโฉกไปได้ครับและมีความหมายด้วยครับสาธิตพิเศษสาธิตเด้งๆล็อกหลบโอ้โห
ไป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  จาน
แล้วเสียจังหวะล้ม
จาน
โอ้โหครับสาธิตพิเศษครับ
จาน
แม่ครับเอาละครับ เอาละครับ เล่นมาต่อครับให้ที่ทางด้านตั้มบูดลเอาละตั้มบูดลจี้ไปแล้วครับตั้มล็อกหลบไปหลบไปสองแล้วจะพลิกไปเองอารับผู้ใหญ่น็อตตบเข้ากลางมาโอ้โหต้องชมผู้รักษาประตูครับ
สวย
โอ้โหออกมาบล็อกไม่ได้ทันครับ
เออแบงค์ไว้
โอ้ยังทำอะไรไม่ถนัดครับสำหรับทางด้านผู้ใหญ่น็อต
ไปเล่นสองแมตช์แล้วพี่ตายอ่ะ
ก็เปลี่ยนตายออกเลย
เออ
โอ้โหครับ ไปกันต่อครับโอ้สนุกจริงๆครับวันคู่นี้
หัวหัวนะหัวนะหัว
จะแม็กเปิดมา แพทย์นนทกรเอาไปเล่นหน้าประตูแบบนี้โอ้โหแล้วใจจริงไปเซฟได้ครับเอาที่หัวกันเองครับ โอ้จะอุ้ย กับทางด้านด้านในครับ โอเค
ไปแบงค์ไปได้แบงค์ไป
สวยงามครับตั้มบัวดอนครับด้านในใจดีพึ่ง นี่ครับ บอลถึงแม้มันจะหนักกันหนักกันในเกมครับ
ไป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 
รับจ่ายมาที่สาธิตพิเศษ สาธิตพิเศษไปเองล็อกเข้าในตบกลับเข้ากลางมาโอ้โหจานกินตบมาทางไหนไปทางนั้นเลย
ยาวอีก สวยสวยสวย
โอ้ครับอารับได้เตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับทางด้านทีเอ
หัวหัวหัว
อัมจิรพงศ์มงคืนกลับมา
เอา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 
มีเวลาแล้วกระตากโยกโยกมึงโยกกูก็โยกอาลูกนี้โดนต่อยสาวครับโอ้โห
เอาเลย
นิดเดียวครับ
ไปไป
ไม่ได้ครับต้องจุดครับ
โอ้จานที่เมื่อกี้เล่นเร็วจานเนี่ยโอ้
ไม่ได้ ไม่
ไอ้ที่เมื่อกี้เล่นเร็วได้โอ้จาน
โอเค คุณสีบอกสัญญาณ อารับตั้มจิรวงศ์สร้อยเกี่ยว
เมื่อกี้ตาไม่ยอมยิงอ่ะ
เกียดวิ่งลงไง ใส่เลยใส่เลย ใส่เลย ตัวใหญ่
ปั่นลูกนี้ไปฉลับกำแพงแล้วก็เข้ามือประเดิมเถื่อนทองคำวางบอลยาวๆเลยครับข้างหน้าเป้ามีผู้ใหญ่น็อต
อ้าวเฮียข้ามหัวแล้ว
โอ้ยไปชาร์จลูกประตูไม่ได้ครับ
ตัดที่ไหวไหวไหมเนี่ย
และเล่นบอลเร็วไปเลยครับ
ก็ไม่รู้แต่จริงๆต้องใช้หน้าซ่อง
อืม
เพราะเวลาผมได้บอลมามันให้ความ
ใช่ไม่มีใครมารับบอลแทนเราอะ
แต่ถ้าสาธิตเล่นอ่ะเขาจะวิ่งลอกให้ผมได้ผมจะลงมาล้วงแบบแล้วก็ให้แบบ
มาประคอง อ่า
โอ้โห
ครึ่งแรก
ใช่ใช่
อ้ำจะดึงเจ้าตำไม่ได้ครับโอ้ยตำสะบัดหลุดเลยครับแล้วมาที่ทางด้านวิยนัท
ต้อง ไม่รู้ดิแต่จะแก้ใคร เอากระตากออกพี่ตั้มถอยลงไปแล้วให้ผมไปวิ่งข้างแทน
อารับยาน็อตคืนกลับมาที่กำนันเพียว
ก็ต้องเอาอย่างนั้น
กำนันเพียวดีเดจังหวะนิดหนึ่งและจ่ายมาสั้นไปแล้วครับสาธิต
ไอ้ตั้มบอกดีกว่า
นะ
จะฉกไปก็ไม่ได้ครับ
ไอ้ตั้มเพิ่งไปเล่นมา
ไม่รู้ดิ
เรายังเป็น
เดี๋ยวมันเล่น
ยูเทิร์นได้ครองบอลอยู่ครับ
เล่นพี่ใหญ่
ไม่รู้พี่เรียกแล้ว
อาจารย์กิต
เล่น
ออก
กันผม
จากแกบอีก
มาที่ทางด้านใช่ไหมอาราแม็กแค่อยากเล่นคืนกลับมาที่อาจารย์กิตทีนึงครับอาจารย์กิตมองแล้วครับลูกนี้
ไม่เรียก
ยังไม่เปลี่ยนครับ ยังเป็นยูเทิร์นครับได้ครองบอลอยู่ครับออกมาที่กำนันเพียวกำนันเพียวมาที่
ไอ้ตั้มไอ้ตั้ม